Drive มอเตอร์นะฮะ ลบก่อนนะ Drive มอเตอร์ก็คือวงจร H-bridge นะครับ H-bridge เดี๋ยวลึกๆเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าไอ้ตรงนี้ผมจะ แสดงให้เห็นว่ากระบวนการเนี่ยมันทำงานเป็นยังไง นะครับนี่คือ H-bridge วงจร H-bridge ประกอบด้วยข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็น ground นะครับ และตรงกลางตัวนี้คือมอเตอร์ นะครับตรงกลางคือมอเตอร์ฝั่งนี้คือสวิตช์ ฝั่งนี้คือสวิตช์ ฝั่งนี้คือสวิตช์ ฝั่งนี้ ก็คือ สวิตช์เช่นกัน นะครับ นี่คือลักษณะของวงจร H-bridge นี้มอเตอร์ DC นะครับ ลักษณะของมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ DC นะครับเมื่อมันเป็นมอเตอร์ DC นะครับมันสามารถกลับขั้วได้ ถ้าสมมุติว่ามอเตอร์ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบอาจจะกลับไปทางนี้ แต่ถ้าเปลี่ยน ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบมอเตอร์หมุนกลับอีกทางหนึ่งนี่คือการกลับทางของมอเตอร์ชนิด DC โดยทั่วไปมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้นกระบวนการกลับขั้วก็ใช้หลักการของวงจร H-bridge มาทำ ถ้าสมมุติว่าสวิตช์ต่ออยู่ในลักษณะแบบนี้เราต้องการให้บวกอยู่ฝั่งนี้ลบอยู่ฝั่งนี้ สวิตช์ SW 1 SW 2 SW 4 SW 3โอเคนะฮะ สมมุติว่าเราต้องการให้บวกสวิตช์1วิ่งชืดมานี่ฟึบลง ground นะฮะมอเตอร์ก็จะหมุนกลับไปอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าวันดีคืนดีเราต้องการกลับทางนะครับกลับทางหมุน ไอ้สวิตช์3สับชึกขึ้นมานะครับฝั่งนี้สวิตช์1กับสวิตช์4เนี่ยเปิดออกนะฮะ สวิตช์1กับสวิตช์4เนี่ยถูกเปิดออกถ้าไม่เปิดออกแล้วมันจะระเบิดทันทีเลยนะครับดังนั้นกระบวนการตรงนี้ ปรับสวิตช์ตัวนี้ให้เปิดออกพอเปิดออกต่อสวิตช์ S3 นะครับฝั่งนี้เข้า ตามทฤษฎีของเราเจอก่อนบวกนะฮะเจอออกลบนะฮะนี่ฝั่งนี้กลายเป็นลบทันทีลบปั๊บ S2 ทำงานเพราะฉะนั้นสวิตช์เนี่ยมันจะทำงานเป็นคู่แรก คู่ที่1ก็คือสวิตช์1กับ สวิตช์4นะครับตัวที่2สวิตช์ 2กับ สวิตช์3นะฮะดังนั้น ในเมื่อมันทำงานเป็นคู่ในลักษณะแบบนี้ถ้าเราเอาทรานซิสเตอร์มาใส่ข้างบนเนี่ย เราสามารถสั่งงานได้เป็นปกติเลยถ้าหยุดนำกระแสข้างบนหยุดนำกระแสข้างล่างสวิตช์2ตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน นะฮะแต่ถ้านำกระแสข้างบนชึกนำกระแสข้างล่างสวิตช์2ตัวนี้ก็จะทำงาน ถ้าสวิตช์2ตัวเนี่ย จะต้องให้ S1 และก็ S4 สวิตช์4เนี่ยทำงาน มันก็จะหมุนกลับทางทันทีถ้าทั้ง4ตัวเป็นทรานซิสเตอร์มันจะทำได้ง่ายมาก แต่ ทั้ง4ตัวเนี่ยทรานซิสเตอร์ธรรมดามันอาจจะเอาไม่อยู่เขาก็เลยต้องใส่เจ้าตัว MOSFET หรือ IGBT เข้าไปแทน ในเมื่อเราใส่ IGBT หรือ MOSFET เข้าไปแทนเนี่ย ผมบอกเมื่อกี้ว่า มันมีความเฉื่อยอยู่ นะครับ ค่า dead time ค่าตายของมัน นะครับในเมื่อมันมีความเฉื่อยอยู่อะไรเกิดขึ้น ในเมื่อเราปล่อยให้สวิตช์4เนี่ยสมมุติว่าสวิตช์1กับสวิตช์2ตัวแรกให้มอเตอร์มันหมุนไปอีกทางหนึ่งนะฮะ แต่วันดีคืนดีเราต้องการหมุนกลับทางสวิตช์1กับสวิตช์4เนี่ยจากออกจากกันพอจากออกจากกันเสร็จแล้วไอ้เจ้าสวิตช์3กับสวิตช์2เนี่ยมาทำงานแทน พอสั่งทำงานแทนไอ้ตัวนี้มันมีความเฉื่อยอยู่พอมันมีความเฉื่อยอยู่มันเหมือนกับช็อตอยู่ ค้างอยู่ นะครับแต่เมื่อตัวนี้ค้างอยู่แต่ว่าเราไปสับไอ้เจ้าตัวสวิตช์4 on เข้าไปอะไรเกิดขึ้นครับ มันก็จะเอาไฟบวกสมมติว่าไฟบวกตัวนี้48โวลต์เนี่ย มันก็จะเอาไฟบวกเนี่ยจึ๊กลง ground เลยพังทั้งระบบ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวล่างกับตัวบนเนี่ยมันพังทั้งระบบ นี่คือ รายละเอียดที่เราจะต้องคุย นะฮะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอา IGBT มาใช้ เราเอา MOSFET มาใช้ เราต้องมีจัดการเราต้องจัดการทำให้มัน อะไรฮะ shutdown ให้ได้ คือตีออกจากให้ได้ห่างออกจากกันให้ได้ นะฮะ นี่คือข้อแตกต่างว่าทำไมทรานซิสเตอร์นะฮะทรานซิสเตอร์กับ MOSFET มันมี รายละเอียดพวกนี้อยู่ถ้าสมมุติว่าเรา shutdown มันไม่ทันเนี่ย พังครับ ยังไงก็พัง นะฮะไม่ว่าจะทนกระแสบางคนบอกว่าทนกระแสได้200แอมป์ทำไมยังพังอยู่อ่ะแล้วมันเจอตัวนี้ช็อตกันมันก็พังอ่ะดิ นะฮะ เพราะฉะนั้นกระบวนการลักษณะแบบนี้เนี่ยเราต้องเคลียร์ให้ดี นะฮะ อุปกรณ์ IGBT หรือ MOSFET มันก็เลยทำตัว เขาเรียกว่า gate drive ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราก็จะว่ากันในลึกๆว่าไอ้ gate drive เนี่ยมันทำงานเป็นยังไงนะครับหลักการเป็นยังไงในแต่ละขาเราจะต่อยังไงเวลาเรา wiring วงจรหรือเราเขียนวงจรนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะตะบี้ตะบันออกแบบกันอย่างเดียวทั้งที่ไอ้เจ้า รายละเอียดของอุปกรณ์เนี่ยเรายังไม่ชัดเจนเลย นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ก่อนที่จะไปออกแบบวงจรเนี่ยไอ้อุปกรณ์เวลาเราไปต่อเนี่ย มันต้องชัดเจนก่อน นะ อ่ะถ้าสมมุติว่าต่อสวิตช์อย่างเงี้ยมันอาจจะงงอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น IGBT หรือ ทรานซิสเตอร์ก็ได้ นะครับเนี่ยตัวเนี้ย สมมติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นทรานซิสเตอร์ นะครับเปลี่ยนเป็นทรานซิสเตอร์ทำยังไงก็ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปชึกเข้าไป ฝับ ฝับเข้าไป นี่เป็นละสวิตช์หนึ่งตัว นะครับข้างบนล่ะ ข้างบนชึกชึกเราใส่อย่างนี้ได้ไหม ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะ drive ยากไงมันจะไอตัว ขา base เนี่ยมันจะทำยากเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ง่ายก็ข้างบนเป็นทรานซิสเตอร์ PNP สินะครับมันจะ drive ง่ายนะครับเพราะว่าเอาค่าความต่างศักย์ของ V B E มาใช้ นะครับไอ้ตัวนี้มันได้อยู่แล้วเพราะมันเทียบกับ ground นะไอ้นี้มันก็เทียบกับไฟ นะเพราะฉะนั้นวิธีการออกแบบพวกนี้เราต้องเข้าใจกับมันก่อนไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันเราก็ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไป นะฮะเป็นทรานซิสเตอร์ ไอ้ตัวนี้ นี่จบแล้วนะฮะ เป็นทรานซิสเตอร์ NPN ตัวหนึ่ง PNP ตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพอขึ้นวงจรเราจะรู้ว่าไอ้เจ้าวงจร2ตัวเนี่ยมันคืออะไร นะครับไอ้วงจร2ตัวเนี่ยไอ้ complementary เนี่ยมันเป็นยังไงถ้าไม่มีโหลดตรงนี้เปลี่ยนโหลดตรงนี้เป็นตัวอื่นเนี่ยมันเป็นยังไง ไอ้วงจรลักษณะแบบนี้สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจอย่างมากกับอุปกรณ์พวกนี้ไม่ว่าจะเป็น IGBT MOSFET Transistor หรืออะไรก็แล้วแต่ นะ ดังนั้นนี่คือวงจรหลักๆที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมันนะฮะ สำหรับตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนมาเจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ